สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องศักดิ์ นรินทร์จะ พาทุกท่านมาเก็บถั่วนะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ที่ผมปลูกไว้ เอาไว้เก็บ กินเองครับ แล้วก็ เหลือที่เรา เหลือที่เรากินแล้วก็เก็บขายด้วยนะครับ นี่นะครับ พนักงานเก็บ มาแล้วครับ
มด เก็บยังไงมาเก็บถั่วเนี่ย ว้ายมด มดค่ะ
<laughs> ก็ถ้าจะสังเกตมันเป็นถั่วฝักยาวก็ยาวจริงๆนะครับ ยาวจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ ของผมจะมาปลูกในที่ ใกล้ๆต้นไม้ที่มัน เยอะมากเลยนะครับ
ไปดูยาวไหม
จริงๆพวก
ยาวมาก เกือบเท่าคนเก็บ อันนี้คือยาวมากเกือบเท่าคนเก็บ
<laughs> ความยาวมันยาวมากเลยนะครับ เพราะว่า เป็นถั่วฝักยาวอันที่เราเอามาเก็บ เอามาปลูกไว้นะครับ ผมก็จะปลูก เป็น ทอดๆไปนะครับ ก็คือปลูกอีก ปลูกแปลงนี้เสร็จแล้วก็ รออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ปลูกแปลงถัดไปนะครับ เพราะว่าเวลาเรา ถ้าเขา แปลงนี้ ถั่วเขา ไม่ออกผลนะครับ ไม่ออกฝักเราก็ต่อไปกินอีก แปลงโน้นนะครับ ผมก็ปลูก เรียงกันไว้นะครับ ต่อไปก็จะปลูก วนไปเรื่อยนะครับ เพราะว่า นั่นนะครับ แปลงนั้นก็ออกลูกออกฝักแล้วนะครับ แถวรอบๆก็มีแต่ป่าทั้งนั้นนะครับ เป็นป่าไผ่แล้วก็ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ มีเหลือพื้นที่ไว้หน่อยหนึ่ง ที่จะไว้ปลูก พืชผักที่กินได้นะครับ เหลือไว้หน่อยหนึ่ง ก็ มันเป็นพืชที่เราเก็บกินได้ตลอดนะครับ ปลูกครั้งเดียวก็กินไปยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ต้อง มา ใส่ปุ๋ยใส่อะไร กันเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเขาออกฝักแล้วก็เราก็เก็บกิน ไปยาวๆเลยนะครับ อันนี้ก็ลงทุนครั้งเดียวครับ ลงทุนปลูกไปครั้งเดียวแล้วก็ จะเก็บกินไปยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาออกลูกแล้วก็ ตอนที่ผมปลูกก็มันเป็นหน้า หน้าฝนพอดีนะครับไม่ต้องรดน้ำ นะครับ ถ้าฝนไม่ตก นานๆค่อยรดน้ำทีนึงนะครับอาทิตย์หนึ่งถ้าฝนไม่ตกก็รดไปครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมปลูกเป็นหน้าฝนพอดีนะครับก็ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องไปเปลืองค่าน้ำประปานะครับ ก็ ขายกันไปกินกันไปยาวๆนะครับ ตอนนี้ลงทุนแค่ครั้งเดียวก็ได้ทุนก็เก็บครั้งหนึ่งสองครั้งก็ได้ทุนแล้วครับ ทุนก็อยู่ที่ ไม่กี่ตังค์นะครับ นี่นะครับที่ผมไปซื้อมา ซื้อมาในราคาเป็นถั่วฝักยาวนะครับ นี่นะครับราคา เขาขายอยู่ที่สี่สิบบาทครับ ผมก็มาปลูกได้แปลงหนึ่งนะครับแปลงหนึ่ง แปลงนู้นก็ลงทุนไปอีกสี่สิบบาทนะครับ ต่อไปถ้าเป็นออกลูกออกฝักแล้วก็เราก็กินไป เก็บกินไปเรื่อยนะครับแล้วก็ ที่เหลือกินก็ ขายก็ได้นะครับ วันหนึ่งก็ได้ สามสิบสี่สิบบาทครับ เราก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับ เราก็เก็บขายไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ถ้าเศรษฐกิจพอเพียงยังไงก็อยู่ได้นะครับแต่ถ้า วันหนึ่งถ้าจะเอาวันละหลายๆร้อยก็ ก็ต้องทำหลายอย่างนะครับเพราะว่าแถวหมู่บ้านผมมัน ไม่ใช่หมู่บ้านที่ใหญ่นะครับแล้วก็ คนขายก็เยอะนะครับ ในช่วงยุค ที่มีโควิดนะครับก็หันมาทำ ไร่ทำสวนกันก็เยอะนะครับ แต่ก็อยู่ได้ครับมันนอกเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินดูฝั่งโน้นนะครับ แปลงผักผมก็จะรกหน่อยนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้มีเวลาทำ มากำจัดหญ้านะครับ ก็ไม่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงนะครับของผมก็จะฉีดเป็น เป็นน้ำหมักนะครับ เป็นน้ำหมักแทนที่ จะใช้เป็นน้ำยาเป็นพวกสารเคมีนะครับเป็นพวกยาฆ่าแมลงผมจะไม่ใช้นะครับ อย่าง แตง นี้ผมก็ใช้เป็น น้ำหมักนะครับรดนะครับ ก็กินมาเก็บมาหลายครั้งแล้วครับ ก็กำไร เยอะแล้วครับได้กำไรเยอะแล้ว นะ ก็เก็บได้เกือบทุกวันนะครับถั่วถ้าเราปลูกไว้แล้ว ก็เก็บกันได้เกือบทุกวันเลยนะครับ คือของผมไม่ได้กางมุ้งนะครับเพียงแค่ พ่นน้ำหมักนะครับ ไล่แมลงนะครับไม่ใช่ตัวกำจัดครับจะไล่เป็นแมลงไล่ให้เขา ไม่มารบกวนนะครับ นี่นะครับ ดูฝักก็จะไม่สวยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ฉีดพ่นน้ำหมักเข้าไปเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นเวลาฉีดก็จะฉีดเป็น ตัว นี่นะครับวันนี้เก็บได้
อวบมาก
ตัวนี้ก็รอให้เขา
อวบมากสวยมาก
อวบ สุดแล้วค่อยเก็บนะครับอย่างนั้นก็ยังไม่เก็บนะครับวันนั้นก็วันสองวันก็เก็บได้ครับ แต่ที่เก็บ ที่เก็บก็ก็จะดูว่าลูกเขาจะอวบอันนะครับ ก็จะรสชาติอร่อยครับ สังเกตดูที่สีเขานะครับสีเขาก็จะเปลี่ยนไม่ไม่เขาจะไม่เขียวนะครับ เขาจะเปลี่ยนสีจะไม่เขียวนะครับเราถึงจะเก็บแล้วก็ ลูกเขาก็จะอวบอันนะครับ เวลานำไปทานแล้วก็จะ มีความกรอบนะครับ แล้วก็อร่อยเพราะว่าเราไม่ได้ ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ ส่วนมากตัวที่จะมากินก็ ก็จะเป็น แมงแมลงนะครับแมลงที่ เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะครับเขาจะมากัดตรง ฝักหัวแล้วก็ใบนะครับ ไม่ขาดไม่แหว่งนะครับแต่ อันนี้ก็น่าจะเป็น เป็นเพลี้ยนะครับ กลัวเขาลามไปแล้วก็ เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ายอดเขาก็จะขึ้นมา พอ ดอกขึ้นมาแล้วก็จะเป็นฝักขึ้นมาแบบนี้นะครับ คนเก็บก็เพลินเลยครับ เก็บได้ทุกวันนะครับ ถ้าคนไหนเบื่อ ไม่กินแล้วก็จำหน่ายได้ทุกวันเลยนะครับตอนนี้ลงทุนครั้งเดียวนะครับ แปลงนี้ก็ลงทุนไปสี่สิบบาทนะครับ แปลงนี้ลงทุนไปสี่สิบบาทก็ ตรงนี้ก็ ยังไม่เก็บนะครับเอารอไว้อีกประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับเก็บ เราก็มาดูเก็บกันได้ทุกวันนะ ยังไงก็ ถ้าปลูกถั่วแล้วก็ ยังไงก็ได้เก็บขายทุกวันแล้วก็ได้กินปลูกครั้งเดียวนะครับ สี่สิบบาทกำไรตึมนะครับ กำไรสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยนะครับ วันนี้ทางช่องศักดิ์ นรินทร์ก็ มาเปรียบเทียบคือ ผักที่เรากินได้ตลอดนะครับ พวกนี้ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับในใต้คลิป เดี๋ยวก็จะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากทางช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณและสวัสดีครับ